สืบเนื่องมาจากปีที่แล้ว Toyota Boost ชูธีมของเขาเป็นเน้นสปอร์ตจ๋าๆเลย ไม่ว่าจะเป็น GR86 และ GR Corolla แต่ในปีนี้ Toyota ได้เปลี่ยนแนวมาเป็นแนวรักโลก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์สันดาปจากไฮโดรเจน หรือรถกระบะ Revo พลังงานไฟฟ้า 100% คุณเอาไปจูนควันดำกันไม่ได้แล้วนะ และที่ผมว่าเป็นไฮไลท์สูงสุดเลย รถแท็กซี่ญี่ปุ่นที่เป็นทั้งเครื่องยนต์ไฮบริดพร้อมกับติดแก๊ส LPG เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในปีนี้ Toyota จะรักโลกขนาดไหน
แต่ครั้งนี้นะครับหนักกว่าไฮไลท์ของครั้งที่แล้วเลยนะครับ เพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งคันที่ in the list ที่อยู่ใน list ของผมเหมือนกันนะครับผมก็คือเจ้า Toyota Prius ใหม่ล่าสุดนั่นเองครับ คือขายไทยไม่ขายเนี่ยยังไม่รู้ แต่แค่มาโชว์วันนี้เนี่ยผมก็ปลาบปลื้มมาก เพราะว่าผมส่องในรูปมานานแล้ว ถ้าเขามีตัวแบบ GR Sport เนี่ย คือกูแบบ all in เลยเว้ยแบบว่าไอ้กระจังแบบรังผึ้ง GR อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสีนี้ไม่รู้taste ใครหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นกูถ้าเกิดซับ Prius นะ ขาวแดง
ฟ้า
เออแนวๆนั้นอะ
อันนี้มันเหลืองมัสตาร์ดอ่ะ
เน้นเด่นไง
อันนี้ไม่เด่นด้วยอ่ะ มันจืดมากเลยอ่ะ
ไม่แล้วแต่
เด่นนี่สีนู่น
ไม่แต่ว่าถ้ามึงเอากลับกันมึงเอาสีขาวสีดำมาจอดอะคนหันไปหันมามัน blend ไง
ใช่
มันไม่โดดมันเหมือนที่เมื่อกี้ที่เจแปนเห็น GC อะหันไปหันมาเฮ้ยแม่งเตะคนอื่นเขาเอาดำเอาขาวดำเทามาจอดอะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวก่อนจำได้ป่ะที่กูบ่นเบนซ์ไปว่าแบบ hood line แม่งไม่เสมอกันเนี่ย
ผมบอกเลยว่าอะไร อะไร ทำไมวะ อ่ะฮะ
EQS อ่ะ นี่ดูเส้นเดียว
เส้นเดียวใช่ปะ
เห็นไหม smooth เลยสวยเลย
เส้นเดียวสวยเชี่ยมันดูเหมือนรถมันโดนยืดแบบ
ใช่เห็นไหมกูบอกเลยว่า
เนี้ย นึกออกปะแม่ง flow เหี้ยมึงดูดิ
ใช่เนี่ยเบนซ์ไม่ทำใน
ไอ้เหี้ย กระจกแม่งสวยสุดอะ
EQS เนี่ยทำไมของมันก็ไม่รู้
กูรักพี่อุ๊ดมากเลยกูรักพี่อุ๊ดมากกูอยากเอากลับบ้าน
ตรงนี้มีปากเป็ดด้วย Hello
เออ
こんにちは
คืออย่างนี้ก่อนคุยสเปคสักนิดนึงนะที่ เมืองนอกนะก็คือแบบเป็นแบบไฮบริดเสียบปลั๊ก
Yes sir อันนี้คือ Prius Prime ต้องบอกก่อน
มีสองเวอร์ชันที่เมืองนอกมีทั้งตัว Prime แล้วก็แบบตัวที่มันถูกกว่าเออตัวทั่วไปคือตัวทั่วไป194แรงม้า
ปกติ ก็คือ
ถ้าเป็นตัวขับหน้าเออตัวเสียบปลั๊กเออวิ่งได้100โลแล้วก็ถ้าเกิดว่า100กิโลเมตรนะครับผมไม่รู้ว่าอันนี้คือสเปคนอกนะอันนี้คือไม่ใช่เคลมของโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยต้องรอสเปคไทยก่อน
สเปคไฮบริด Yes sir
เออแต่เมืองนอกอ่ะเสียบปลั๊กได้ตัว front wheel drive 194แรงม้า
เสียบปลั๊ก ขับเคลื่อนล้อหน้า front wheel drive
ใช่ตัว all wheel drive 196แรงม้า
ขับเคลื่อนสี่ล้อ
ใช่แล้วก็ตัว Prime 220กว่าม้านะครับผมทำให้0 ถึง100คันนี้ประมาณแบบ7วิซึ่งดีมาก
ตัว 6ไหมเหรอ หรือ 7
6 ถึง7 6ถึง 7 มีทั้งตัวเริ่มต้นและตัวมีทั้งตัวแรงตัวแรงตัว
6 ถึง 7ฮะ ตัวซิ่งอะตัวซิ่ง
สวัสดีครับ
ดีครับจิมมี่ธน
คือพี่ผมถามนิดนึงครับว่า
อืม
การคาดความคาดการณ์ของพี่จิมมี่ครับตัวเครื่องเนี้ยครับพี่จิมมี่โดยประสบการณ์พี่จิมมี่ที่ติดตามข่าวสารยานยนต์มานานเนี่ยสเปคเข้าไทยเนี่ย ผมตัวผมคิดเองน่าจะเป็นแบบไฮบริดทั่วไปที่ไม่ใช่ plug-in HEV ไม่ใช่ PHEV อะไรเงี้ยครับพี่มองว่า
PHEV มึงเรียกกันแบบโอ้โห PHEV กลายเป็น E-HEV กันเลยถ้านำเข้า You ก็ต้องดูจากสเปคส่งออก
ใช่ครับ PHEV ครับ ครับ
ของสเปคส่งออกว่าเขาทำสเปคส่งออกมาเป็นเครื่องอะไร ต้องรอไอ้ฝ่าย International Sales เขาออกสเปคส่งออกมา
ครับ
กับ 2 ถ้าจะมาประกอบไทย
ครับ
ซึ่งคิดว่าค่อนข้างเป็นไปได้ยากเดาว่ามันจะต้องเอาเครื่องที่มันอยู่ใน line up ของมันที่วางแผนเอาไว้แต่แรก ซึ่งมันจะมีอยู่สองสามเครื่องตรงนั้นเนี่ย คงจะจิ้มเอาเครื่องใดเครื่องหนึ่งมา นั่นคือสิ่งที่พี่พอจะพูดได้ว่าถ้าเป็น
อ๋อ
way ของ Toyota จะเป็นประมาณนี้แต่ณวันนี้เรายังไม่รู้เพราะอะไรยังไม่รู้ว่าตกลงจะเอามาขายได้จริงหรือเปล่า
ครับ
จะขายใจจบไหมจะขายเท่าไหร่จะอะไรยังไงก็ยังไม่รู้เลยแม้แต่นิดเดียว และอย่าว่าแต่ฉันจะรู้เลยฉันก็ยังไม่รู้คนโตโยต้าก็ยังตอบไม่ได้เพราะพวกเขาก็ยังไม่รู้
ครับ เอาหมายถึงว่าวันที่เปิดตัว internationally อ่ะเพื่อนวัยรุ่นผมอ่ะ gen ผมอ่ะ
อืม อืม
ทัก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 มาแบบเฮ้ยห้ามไม่เอามาขายผมก็บอกว่าผมไม่รู้นะ
อืม
แต่รู้สึกว่าเขาเรียกว่า
อืม
traffic ของคนรุ่นผมอ่ะดูแบบชอบหน้าตาอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ต้องอื่นไกล คนในเว็บกูก็เป็น อ่ะโอเค แจมแค่นี้พอเนาะ
โอเค ครับ
เดี๋ยวจะมากกว่านี้มันจะกลายเป็นรายการกูแล้ว
ครับ ครับครับขอบคุณจริงครับสวัสดี
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ
ครับสวัสดี
ขอบคุณมาก
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับครับก็อย่างเมื่อกี้ไปก็แล้วแต่เนาะว่าถ้ามันเป็นไปได้ก็คือพี่จิมมี่แบบมองว่าตัวเครื่องเนี่ยน่าจะแบบ
นะครับ โชคดีลูกโอเคจ้ะ
โดนมาใช้เครื่องที่อยู่ในไทยอยู่แล้ว
แชร์ เครื่องไทยแชร์เครื่องไทย ซึ่งก็เอา discuss เลยนะ
Discuss เลย
discuss เลยนะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบตัวที่แบบต้องมีแบตอยู่ในนั้นน่ะแล้วมันวิ่งได้100โลอ่ะคือก็ต้องอาจจะแบบแบตแบบอาจจะไม่ถึง20กิโลวัตต์อาจจะได้15ถึง 18อะไรเงี้ยเออประมาณนี้แต่คือพอใส่แบตแล้วอ่ะราคาแม่งโดดแน่นอนเว้ยเพราะมันมีต้นทุนที่เพิ่มเข้ามานึกออกปะ
10 15 ใช่
เออแล้วถ้าเกิดว่าราคามันแตะแคมรี่อ่ะคือราคามันไม่ควรเกินมันควรอยู่ในอัลติสแพงกว่าอัลติสได้นิดหน่อยแต่ว่าถ้ามันชนล้าน3ล้าน4แตะแคมรี่แล้วคิดว่าไม่ใช่เหมือนกัน
ถูก
ถ้าเกิดว่าจะทำให้มันผ่านเรื่องราคาได้อย่างเงี้ยจับเครื่อง Hybrid Existing อาจจะเป็น 1.8
แล้วถ้ามันเอาเครื่อง Camry Hybrid มาใส่อะ
โอ้พอป่ะที่พอป่ะ
พอแล้วคือมันก็แล้วแต่ว่าแบบโตโยต้านี่จะเลือกเล่น
พอแหละ
way ไหนไงถ้าเป็นเหมือนกับเอามาขายแบบสนุกสนุกเอามาไม่กี่คันอย่างเงี้ยมันทำราคาอะไรก็ได้ไงแล้วอาจจะเอาไอ้ตัวแบบ
เออ ใช่
plug-in 100 โลเข้ามาได้ไงแบบ แล้วก็ปล่อยให้เป็นปัญหาของลูกค้าก็ได้
โอเค ใช่แต่อันนั้นมันเป็นรถแฟนคลับอีกแล้วไงเหมือนพวกแต่อันนี้มันเป็นรถใช้อ่ะ
ใช่รถแฟนคลับ รถใช้งานใช่ไม่แต่มันมี
ก็ไม่ใช่รถ specialty อ่ะ
look ที่มันไม่ใช่รถใช้งานไง
เออเข้าใจคืออยากให้เป็นโมเดลของมันเลยในไทยอ่ะเนาะแต่ว่าก็อย่างว่านะ CHR ก็มาแบบไออย่าง Wish Prius ที่แล้วก็ไม่มัน นั่นแหละอะ side profile
Side profile ฮะ EQS มันควรเป็นทรงนี้เว้ยพูดตรงๆเลยอันนี้โตโยต้าออกแบบรถสวยกว่าเบนซ์อะ
อ่าฮะ ผัวกูจะเคาะอันนี้ป่าวะเวลากูหย่อนตูดลงไปอ่ะ
ไม่รู้แต่ดูกระจกดิกระจกมันในเนี่ย
เขาไม่ให้เปิดให้เนาะ อืม
มันขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วอันนี้มันแบบไม่ได้แบบ
อืม
มันค่อยๆบานออกมา
อืม
แล้วมันมี hump แบบไอ้ที่มันออกแบบห้องโดยสารมาเป็นตัวยูมาโอบคนด้วยถ้าคุณจะเอาดีไซน์รถสวยแล้วให้มันเข้าออกได้ด้วยคือบางอย่างต้องเลือกแล้วอะ
อืม อืม อืมมึงรู้ว่าพิวแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
พิวแปลว่าผู้มาก่อนการนะครับ
หึ
Prius แปลว่าผู้มาก่อนการในภาษาลาตินหรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วแต่ว่ามันแปลว่าเป็น
จริงเหรอ
predecessor เป็นผู้มาก่อนการอ่ะจริงเว้ยมัน
ก็จริงนะ
ตอนนั้นโตโยต้าให้ตั้งชื่อ Prius นี่คือแบบแทงอนาคตเลยว่า Prius คือผู้มาก่อนการของระบบไฮบริดทั้งหมดที่กำลังจะเกิดขึ้น
ก็จริงนะใช่
เพราะนี่รถไฮบริดที่แบบเป็น mass produce คันแรกป่ะ
ใช่
เออแล้วแม่งเป็นเทคโนโลยีที่ถูก
ใช่
adopt ยาวทุกแบรนด์ทุกค่ายต้องมีไฮบริดสักรูปแบบอ่ะแม่งมันเห็นอนาคตเว้ยก็นั่นแหละมาดูข้างหลังกันครับ
ถูก ถูก
Look at the back bro how you feel hybrid reborn นะครับผม OHEV นะครับ
Hybrid Reborn โอเฮ
โอ้โห พีเห็บ
เอ้ยโลโก้โตโยต้ามัน understate ไปนิดนึงวะมันไม่เงินอ่ะ
เขาขายพีอูดเขาไม่ได้ขายโตโยต้า
อ๋อ ไม่ขายเอาขายอ๋อเออสวยนะกูชอบนะมันดูมี character ดีแล้วกันในขั้นต่ำที่สุดแล้วอะสวยไม่สวยแล้วแต่ใครก็ได้แต่กูว่ามันมี character ดีเว้ยเป็นแบบแนว
ฝาท้ายเป็น
hatch ปะ
Sportback แบบพวก
Sportback
Audi นะฮะ
แต่คือมันจะกลายเป็นโมเดลหลักหรือเปล่าไงผมไม่รู้ไง
โมเดลหลักอ่ะ
เออไม่รู้ว่าจะแทรกตรงไหนคือถ้าเอามาแทน Altis ไปเลยนี่สุดจัดเลยนะครับผม
อันนี้มันเหมือนอะไรวะ บอกไม่ถูกอ่ะ มัน cyberpunk มากเลยนะ ตรงเนี้ย
ใช่ใช่ cyberpunk cyberpunk ซับ
ใช่ไหม แล้วชอบที่ไอกาบข้างอ่ะเขาไม่ได้แบบปล่อยทิ้งไว้เป็นสีดำอ่ะ
อืม
มันเอ้ยไม่ใช่เป็นแบบพลาสติกเปลือยสีดำอ่ะ
อืม
เขายังพ่นสีให้อ่ะ
ใช่ใช่ this is it ใช่ รถไม่มีทาสีมันปล่อยเปลือยไม่พรีเมียม
นี่ประตู CSR ด้วยนะ
ดูที่อาร์ดูที่อาร์ครับ
เฮ้ย
ทำให้แบบ smooth out the line ที่ เดี๋ยวเราไปดูคันอื่นกันดีกว่าครับ Revo BEV นะครับผมเคยลองแล้ววันนั้นได้ไปลองขับแล้ว
ไป
คุณได้ข้อดีของความเป็นรถไฟฟ้านะครับ ในส่วนของรถกระบะ อันนี้แล้วแต่คุณ
ในความอเนกประสงค์ของรถกระบะ
ในความ <laughs> อเนกประสงค์ของรถกระบะ จะเป็นได้ไปได้ไม่ได้ไม่รู้รอเวลาตอบอย่างเดียวว่า มันจะมีโอกาสแค่ไหนแต่ว่าเขาบอกว่าเป็นไปได้สูงมาก
เขาใบ้ๆว่าสิ้นปีนี้นะ
อัตราเร่งอ่ะก็คือรถไฟฟ้าบ้านมันไม่ใช่รถไฟฟ้าซิ่งเนอะราคา600,000ถึง1.2 ล้านเงี้ย0 ถึง 100อ่ะพูดกันเองนะ7-8เอางี้แล้วกันก็
แบตเตอรี่อยู่กลางรถถูกปะ
แบตเตอรี่อยู่กลางรถแต่ว่าต้องบอกว่ามันสามารถเขาเรียกว่าทำเผื่อดัดแปลงเป็นไฮโดรเจนอะไรด้วยเป็นโครงสร้างที่เขาเรียกว่าพลิกแพลงได้นะครับ
ใช่ใช่ เขาเขียน CAD ขึ้นมาแล้วนี่เห็นวันนั้นในไฟล์
เออ
presentation อยู่
ใช่ใช่คือตอนนี้ Revo คือสหกรณ์ที่จะเป็นอะไรก็ได้นะครับ ตอนนี้เหลือราคาแล้วแหละ
เหลือราคา
ว่า will it make mass production หรือว่ายังเป็นในเชิงของมาในเชิงของแนวไหน ถ้าสูงก็ต้องพูดตรงๆว่าอาจจะเป็นแบบของที่ มีข้อจำกัดในการใช้แล้วก็แบบว่าขายคนกลุ่มที่แบบพร้อมลุยกับเทคโนโลยีใหม่จริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเทคโนโลยีใหม่ส่วนใหญ่มีราคาแพงอยู่แล้ว
ใช่ใช่
แต่ว่าก็กระบะเนี่ยมันก็ส่วนใหญ่ Revo ก็ เริ่มตั้งแต่6 7ประมาณเกือบเกือบ700,000ใช่ปะแล้วก็ลากไปถึงประมาณ1.2 ล้านที่ตัวพวก Rocco หรือพวกแบบตัวแต่งสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าไม่รู้ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะลงตรงไหนแต่สันนิษฐานเองแบบ
800,000 up
ใช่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 มันแล้วก็อยู่ที่
800,000 up
option ยัดด้วยว่าเพราะว่าตัวแต่งมันแพงเพราะของแต่งไง
ใช่ ใช่
เออถ้าเอาแค่โครงกับแบตแล้วเอาให้มันเอาแค่เอาวิ่งได้อย่างเงี้ยก็ต้องมีแปดอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะพอมันเป็นรถกระบะมันต้องตั้งคำถามต่อว่ามันจะมีตัวขับสี่มาปะ
Dual motor
เออไม่แน่นะที่มึงบอกที่แบบ0
เออ
ถึง 103ไว้อย่างเงี้ย
เออเออแต่ว่าถ้าทำอย่างนั้นนะนี่มันนะสะใจเลยนะ แต่เท่าที่เห็นนะโตโยต้าไม่เห็นมีมอเตอร์ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าที่แบบมอเตอร์ซิ่งอ่ะเออ
มอเตอร์ซิ่งมอเตอร์ซิ่งใช้คำว่ามอเตอร์ซิ่งกัน
มีแต่มอเตอร์แบบใช้งานทั่วไปอย่างเงี้ยเออก็เดี๋ยวรอดูกันไปนะครับสำหรับ Hilux Revo BEV อันนี้คือ H2 Ice นะครับผม ไม่ใช่ H2O นะครับ คือมันก็กลายเป็น H2O ได้แหละแต่หมายถึงว่าอันนี้คือเครื่องที่ใช้ไฮโดรเจนเนี่ยฉีดเข้าไปจุดระเบิดนะครับผม
ว้าว
ก็เรามีคลิปอธิบายการจุดระเบิดไอตัวในคลิปไฮโดรเจนของเราแล้วนะครับผมก็กำลังจะบอกว่าคันนี้ก็คือเสียงเครื่องมีเสียงท่อไม่มี
อ๋อ
กูขับแล้ว มันก็เลยมันเหมือนมันมีบางอย่างขาดไป แต่เครื่องมันยังดิ้นๆอยู่แต่ไม่มีท่ออะ
เพราะว่าไอเสียไฮโดรเจนมันไม่มี มันเป็นน้ำเหรอ
เป็นน้ำใช่ออกจากไอห้องเผาไหม้เป็นน้ำ
อ๋อ
เออ
ก็เลยไม่มีเสียงท่อ
ไม่รู้ อันนี้กูไม่รู้มันทำงานยังไง กูไม่ใช่ engineer กู ผมบอกว่าผมเป็น car enthusiast นะครับ แต่ก็คือ basically นะ ก็คือขับเป็น cross เลย เหมือนเปลี่ยนจากการเติมน้ำมันเป็นเติมไฮโดรเจนอะอย่างนี้ก็ดีอย่างนะ คือถ้าในอนาคตอะมันแบบว่ามันไม่ต้องปรับอะไรไง
มันได้รับ mass adoption
ใช่ คือมันไม่ต้องปรับอะไรไง คือคุณเอาไอ้เครื่องตัวนี้ใช่ป่ะ
เครื่องเก่าของรถคุณ
ไป modify เหมือนการติดแก๊สอะสมมติก็ไม่รู้ modify ยากไหม ไม่รู้ แต่คือคุณเอารถเก่าไปใช้ต่อได้ไง ยังไงสำหรับเรื่องเทคโนโลยีไฮโดรเจนเนี่ย เดี๋ยวก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรานะครับ ก็เดี๋ยวว่ากันไป
นี่นะฮะ สำหรับคนที่ชอบถามถึงนะ
อะไร
เอารถไฮบริดติดแก๊สได้ไหม
นี่ฮะ
นี่ครับ ดูดิโคตรใหญ่เลยอะทำไมบ้านเราไม่ใช้แบบนี้ให้หมดเลยวะ
ใช่ ข้างในมันดูโล่งดูอะไรใหญ่ใหญ่มากเลย
ใหญ่ดูดิ
ไม่นะคือทีเนี้ยก็คือเหมือนว่าอันเนี้ยก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นรถติดแก๊สมีระบบไฮบริดใช่ป่ะอันนี้ผมได้นั่งแล้ว
อ่าฮะ
แต่ตอนที่ผมได้นั่งอ่ะ มันเหมือนว่ามันวิ่งส่งแป๊บเดียวอ่ะ เครื่องไอตัวเครื่องแก๊สมันยังไม่ติดอ่ะไอตัว LPG อ่ะ LPG มันยังไม่ติดอ่ะ
ก็คือไฮบริดอย่างเดียว เออ
คือปัญหาของคันนี้ก็คือเขาบอกว่าเออการที่จะทำเป็นแท็กซี่ได้เนี่ยเครื่องมันต้อง1.6
ใช่
เออแต่นี้แม่ง1.5
เออ
ก็เลยแบบว่าอาจจะต้องแบบมีการแก้เขาเรียกว่า
แก้ไขกฎหมาย
แก้มาตรฐานกันนิดนึงเออว่าจะ
เออหรือสร้างเขาเรียกข้อยกเว้นอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปไม่แล้วคือไอรถแบบนี้มันดีกว่าไอพวกแท็กซี่แบบเก๋งยังไงรู้ปะ
เออ คิดดี อือฮึ
สมมุติว่าแบบอ่ะคุณไปสนามบินกัน3-4 คนใช่ปะแล้วคุณยัดของข้างหลังเต็มแล้วอ่ะ
อืม
คุณยังเอาของมากองตรงนี้ได้อีกอ่ะ
ต้องกอดเข่าได้ฮะ
ใช่คุณยังกอดเข่าได้อีก
มันเป็นแบบ M เป็นก็เป็น minivan แหละถูกป่ะ
เออไอ้พวก MPV นะ
จะเรียกว่า MPV มันก็ได้แหละแต่คือแบบพอมันมีประตูวันสไลด์กูไม่รู้ต้องเรียกว่า
เออ
minivan หรือ MPV ไงมันนับตรงไหนวะคำว่า minivan กับ
ไม่รู้อ่ะแล้วแต่
MPV มันตัดกันตรงไหนนะแต่ก็นั่นแหละครับ นี่ฮะสำหรับแท็กซี่ในอนาคตของเรานะครับ ผมไม่คิดไงกับ
นี่
Yaris Minor Change ครับ
รู้สึกอุลตร้าแมน
หน้ามันดูมี character ดีนะ แต่ว่าแบบพอแบบข้างๆข้างหลังอะไรก็คือแบบรู้สึกว่าเหมือนรถเก่าเลย
ใช่
คือแต่ว่าข้างหน้าก็พลิกโฉมอยู่ แต่แบบไม่รู้ว่าถ้าอย่างนี้ถ้าเทียบกับ
พลิกโฉม
Yaris Ativ ที่เป็นซีดานอย่างเงี้ยมึงรู้สึกไงวะกูรู้สึกคันนั้นก็ยังน่าอยู่นะแบบรู้สึกมันใหม่กว่า
เอทีฟใช่ไหม รู้สึก
อันนี้รู้สึกว่าเป็นอัปเดตเฉยๆอะไรเงี้ยก็ราคาก็อยู่ใน
ใช่
range เดิม แต่ว่าก็เป็นรถ minor change อะ
อันนี้เขา add ไอ้นี่มานี่
แบบ
Safety Sense บางส่วน
ใช่
อันนี้ได้ Pre-collision เพิ่มเข้ามา แต่ Ativ จะได้ตัว Adaptive Cruise
ตัดสินใจเอา แล้วแต่คุณชอบนะ แล้วแต่คุณชอบ
ก็บูธโตโยต้าในวันปีนี้แล้วกันนี่เขาก็
เออจริงๆก็เออเรียนเชิญนะเรียนเชิญจริงๆแล้ว
เรียนเชิญนะครับ
ก็ถ้าเกิดว่าทางไงเป็นแฟนพีอุสมาดูได้เออแล้วก็
ใช่
อยากจะเห็นรถคอนเซปต์ต่างๆ ที่มันมีความเป็นไปได้ในอนาคตเนี่ยก็มาแวะหาบูธโตโยต้าได้ครับ
ใช่
แล้วก็
ธีมงานนี้ของเขาคือพลังงานทางเลือกนะฮะ
ใช่ครับ
ปีที่แล้วสปอร์ตล้วนเลยนะฮะโอ้ย
สปอร์ตล้วนครับสปอร์ตล้วนนะครับผมแล้วแต่ก็จับลูกค้าทุกกลุ่มไงโตโยต้าเขามีของมีสินค้าให้คุณใช้ในรถทุกประเภทให้คุณใช้นะครับผมไม่ได้มีรถประเภทเดียวให้คุณใช้นะครับผมงั้นก็ฝากนะครับรบกวนมาใครสนใจโปรโมชั่นอะไรต่างๆ
เห็นไหม อืม อืม
คือมาสอบถามเซลล์ที่นี่ได้หรือว่าใครไม่สะดวกมาก็
อืม
ไปเยี่ยมโชว์รูมใกล้บ้านคุณนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับรักพี่อุ๊ดมากเลยรักพี่อุ๊ดมาก
ครับผม